แล้วล็อกอินนะครับ ปรากฏว่ามันเข้าได้นะครับผม อันนี้ก็คือผมต้องใช้เฟซนะครับ ผมจะกดให้ดูนะ
I like bitch, you is your mess, ayy. Can't keep my dick in my pants, ayy. My bitch don't love me no more, ayy. She kick me out, I'm like, bro, ayy. That bitch don't wanna be friends, ayy. I give her dick, she a man, ayy. She put her 10 on my dick, ayy. Look at my wrist about 10, ayy.
เอาแล้วนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Rocket คุงนะครับ หลังจากที่เมื่อวานผมลงคลิปไปนะครับว่าใครอยากเล่นด่านคองก็ล็อกอินเข้ามา แต่ตอนนี้ก็คือปัญหาก็คือ ไอ้กาลีน่านะครับผมไม่สามารถล็อกอินเข้าไปนะครับผมก็คือกดมาแล้วมันขึ้นอยู่หน้านี้นะครับ แต่ผมลองใช้เฟซนะครับ ใช้เฟซ ลงทะเบียนแล้วล็อกอินนะครับ ปรากฏว่ามันเข้าได้นะครับผม อันนี้ก็คือผมต้องใช้เฟซนะครับ ผมจะกดให้ดูนะ นี่รอแป๊บหนึ่งนะครับโทรศัพท์ผมใช้เห็นไหมครับ มันใช้เฟซล็อกอินได้นะครับ เมื่อกี้ผมลงทะเบียนแล้วนะเฟซนี้กำลังแบบเชื่อมสดๆเลย ผมเพิ่งเชื่อมลองเชื่อมเมื่อกี้นะครับ มันเข้าเล่นได้นะครับ ปรากฏว่ามันใช้เฟซได้นะ ใครที่อยากไปเล่นด่านคองนะครับด่านใหม่ด่านที่แปลงร่างเป็นคองนะครับผมก็ให้ใช้เฟซล็อกอินเข้าไปเล่นนะครับผมมันเล่นได้อยู่นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดู นี่ครับผมด่านคองนะ เข้าไปเล่นกันได้นะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมผมแค่จะมาบอกว่ามันใช้เฟซล็อกอินแทนกาลีน่าได้นะครับ ไปเล่นกันเลยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายอ้อฝากกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม ก็เพิ่งทำคลิปนะครับ บ๊ายบาย